ช่วงนี้นะครับมาติดตามนะครับ กิจกรรมลอยกระทงเรียกได้ว่าผ่านพ้นไปอย่างงดงามครับสำหรับเทศกาลลอยกระทงปี 2568 ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดมหาลอยกระทงของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสะท้อนเอกลักษณ์ความงดงามของวิถีไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้จัดงานภายใต้แนวคิดมหาลอยกระทงเพื่อยกระดับเทศกาลลอยกระทงให้เป็นมหกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับนานาชาติครับ
ในช่วงปลายปีนี้ประเทศไทยมีหนึ่งในเทศกาลทางวัฒนธรรมที่สำคัญคือ งานประเพณีลอยกระทง โดยในปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นอกจากจะยกระดับให้เป็นเทศกาลวัฒนธรรมระดับนานาชาติแล้ว ยังปรับรูปแบบการจัดงานให้เหมาะสมกับช่วงเวลาแห่งการถวายความอาลัย ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเน้นการแสดงเชิงวัฒนธรรม และกิจกรรมการเทิดพระเกียรติ
ได้รับรายงานจาก เจ้าที่ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่าเม็ดเงินที่หมุนเวียนในวันนี้ไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้าน นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการจัดการงานสำคัญซึ่งสืบสานประเพณีนะครับวัฒนธรรมอันดีของคนไทยที่เราสำนึกนะครับในบุญคุณและขอขมาพระแม่คงคาซึ่งเป็นประเพณีที่เรา สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับก็ถือว่าปีนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
ด้านนายณัฐ ครุฑสูตร รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.เปิดเผยว่า ในช่วงปลายปีนี้ ททท.ได้เตรียมจัดกิจกรรมสำคัญ เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งประเพณีไทย โดยเฉพาะเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2568 ปีนี้ ททท.จัดงานมหาลอยกระทงขึ้นใน2พื้นที่หลักได้แก่ 1. วัดชนะสงคราม อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ระหว่างวันที่ 27 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2568 ภายใต้แนวคิด มหาลอยกระทง ถ่ายทอดความรุ่งเรืองของอารยธรรมสุโขทัย ผสานบรรยากาศย้อนยุคกับความร่วมสมัย ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย เช่นการประดับตกแต่งไฟสร้างบรรยากาศย้อนยุค ตลาดจำหน่ายสินค้าและอาหารพื้นเมือง ขบวนพาเหรด Light and Sound และการจุดตะคัน น้อมรำลึกพระพันปีหลวง ทุกคืนเวลา 21:21 น. 2. วัดพระราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 พฤศจิกายน 2568 เพื่อตอกย้ำความเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยนำเสนออัตลักษณ์ของประเพณีลอยกระทง ในรูปแบบย้อนยุค ผสมผสานวัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ ภายในงานมีการแสดงแสงสีเสียง และกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม เช่นการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เทิดพระเกียรติ
ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่เราเลือกมาดำเนินการเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางยูเนสโกครับได้ยกย่องในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นเมืองวัฒนธรรมแล้วเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ได้รับการ เขาเรียกขึ้นทะเบียนไว้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้เราก็พยายามที่จะตอกย้ำลงไปนะครับว่ามันมีในเรื่องของประเพณีที่ดีงามนะครับแล้วก็เป็นเสน่ห์ไทยที่เราสามารถที่จะ สืบสานให้ชาวต่างชาติได้เห็นความงดงามจริงๆนะครับไม่ว่าในเรื่องของสถาปัตยกรรมหรือในเรื่องของวัฒนธรรมที่มีความอ่อนช้อยแล้วก็มีความ ยาวนานที่เกิดขึ้นในโดยเฉพาะในเรื่องของการลอยกระทงนะครับ
การจัดงานปีนี้ได้ปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับช่วงเวลาแห่งการถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยปรับเป็นการแสดงเทิดพระเกียรติบรรเลงดนตรีไทยและบทเพลงพระราชนิพนธ์แทนพร้อมควบคุมโทนสีของงานให้อยู่ในธีมสีสุภาพ
ในส่วนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ประชาชนชาวไทยนะคะ รับทราบและรับรู้ได้นะคะ แต่ด้วยการสืบสานประเพณีนะคะดิฉันคิดว่าในบรรยากาศในช่วงนี้นะคะ ก็คึกคื้นเหมือนเดิม แต่ก็อยู่ภายใต้การไว้อาลัยนะคะ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ คนก็จะใส่เสื้อโทนสีสุภาพนะคะ โทนสีดำสีขาว และก็ติดโบไว้อาลัยค่ะ
มีการคาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้จะมีคนเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศราว 1.91 ล้านคน สร้างรายได้หมุนเวียนประมาณ 6,540 ล้านบาท สะท้อนบรรยากาศท่องเที่ยวที่คึกคัก และความนิยมในประเพณีไทย และตอบโจทย์เป้าหมายการยกระดับงานประเพณีทางวัฒนธรรมของไทย เพื่อมุ่งสู่การเป็นอีเวนต์ระดับสากลต่อไปในอนาคต